ก็เป็นข่าวช็อกไปทั่วทั้งโลกเลยครับคุณผู้ชมนะครับเมื่อเดียโก้โชต้านะฮะแนวรุกของลิเวอร์พูลทีมชาติโปรตุเกส ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในประเทศสเปนนั่นเองนะครับเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวันที่3กรกฎาคมตามเวลาบ้านเรานะคุณผู้ชม ผมเองก็ช็อกนะครับเชื่อว่าทุกคนนะครับที่ติดตามฟุตบอลหรือว่าแฟนๆของลิเวอร์พูลเนี่ยต่างก็มีอารมณ์เดียวกันแบบกับผมแน่นอนนะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าไม่คาดคิดครับ ซึ่งเดียโก้โชต้าเองเนี่ยเพิ่งจะมีวันดีๆนะครับเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเขาเองเนี่ยเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานนะครับกับ ทางภรรยานะครับรูเด้กาโดโซนั่นเองนะครับคือกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็ happy กับชีวิตมากนะครับเพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็กำลังจะสร้างครอบครัวนะฮะซึ่งตามรายงานนะครับโชต้าเองเนี่ยมากับอังเดรที่เป็นน้องชายนะครับแต่หลักฐานของทางตำรวจเนี่ยยังไม่ยืนยันว่าใครเนี่ยเป็นคนขับนะครับ สาเหตุจากยางระเบิดครับคุณผู้ชมตามรายงานของตำรวจท้องถิ่นนะครับ โดยรถที่ขับเนี่ยเป็น Lamborghini Huracan Evo Spider นะครับสีเขียวสว่างเลยนะครับราคา 180,000 ปอนด์นะครับรวมๆก็10ล้านบาทนั่นเองนะครับรถคันนี้เนี่ยทำความเร็ว0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.1 วินาทีนะครับเหยียบปื๊ดเดียวนี่พุ่งเลยนะครับถ้าภาษาชาวบ้านนะคุณผู้ชมหลังจากข่าวถูกแพร่ออกไปนะครับทุกฝ่ายเองก็ช็อกกันหมดนะครับ เพื่อนร่วมทีมปัจจุบันหรือว่าอดีตเนี่ยนะฮะรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปที่เป็นคนดึงเข้ามาเล่นที่ลิเวอร์พูลนะครับก็โพสต์เสียใจแล้วรวมไปถึงทั้งวงการก็ว่าได้นะครับในวงการฟุตบอลนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกับภรรยาลูเต้กาโดโซนะครับก็อยู่ในอาการช็อกเช่นเดียวกันนะครับต่างก็โพสต์อะไรกันแบบเต็มโซเชียลเลยนะฮะซึ่งก็ไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลอย่างเดียวนะครับที่ร่วมอาลัยกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับกับการจากไปของดาวเตะลิเวอร์พูลนะฮะวงการเทนนิสนะครับอย่างศึกวิมเบิลดันเนี่ยนะฮะที่กำลังแข่งกันอยู่ก็ซึ่งก็ได้ปรับกฎระเบียบแบบฉีกกฎเลยนะครับในรอบ150 ปีนะครับเพื่อจะเป็นเกียรติให้กับทางเดียโก้โชต้านะครับโดยทางวิมเบิลดันนะครับได้อนุญาตให้นักเทนนิสเนี่ยสวมปลอกแขนสีดำเพื่อร่วมไว้อาลัยนะฮะซึ่งปกติแล้ววิมเบิลดันเนี่ยเขาห้ามใช้สีอื่นเลยนะครับนอกจากสีขาวนะครับในชุดแข่งขันนะคุณผู้ชมแต่กรณีนี้ถือว่าเป็นวาระพิเศษของโลกกีฬาเลยก็ว่าได้นะครับใจสลายใจหายแล้วก็สลดครับคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วให้ทุกคนเนี่ยทำดีกับคนที่เรารักนะครับช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆนะครับเท่าที่จะทำได้ในทุกๆวันนะฮะซึ่งเราเองก็จะจากไปไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับก็คลิปนี้มอบแด่เดียโก้โชต้านะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ